สวัสดีจ้า ชาวราศีตุลลัคนาตุลเดือนสุดท้ายปลายปีธันวาคมนี้ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบอะเปิดไพ่สามใบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะมาดูกันค่ะ The Tower ฟ้าผ่าหอคอยถล่มสัญลักษณ์ของไพ่ พระราชินีพระจันทร์และ Devil ก็ต้องบอกตรงๆนะว่ามีดีมีเสีย เพราะว่าไพ่ดวงอุปถัมภ์ไพ่เสน่ห์ความรักความใคร่โดยรวมถือว่าดี แต่บางทีมันจะมีความผิดศีลธรรมอยู่นิดนึงต้องระวังให้ดีกับเรื่องของอารมณ์ มันจะมีความหงุดหงิดใจร้อนร้อนใจวุ่นวายอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่ติดอารมณ์แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเคมีฮอร์โมนในร่างกาย รวมไปถึงช่วงนี้เดือนนี้มีเรื่องเคราะห์ เจ็บเนื้อเจ็บตัวเลือดตกยางออก เกี่ยวกับเรื่องของมดลูกรังไข่อวัยวะเพศก็ต้องระมัดระวังหรือแม้แต่ ของร้อน ความร้อนหรือของมีคม เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย เดือนนี้ขับรถขับราระมัดระวังทำกับข้าวกับปลาชงกาแฟก็ต้องระมัดระวังด้วย แล้วสิ่งสำคัญที่สุด คือมันมีเกณฑ์การเปลี่ยน เปลี่ยนงานย้ายงานกระทันหัน คือเบื้องบนบอกว่าฉันรำคาญ บ่นอยู่นั่นแหละไม่เปลี่ยนสักทีไม่ไปสักทีเห็นไหม ถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ก็ไม่มีความสุขบ่นไปไม่เปลี่ยนสักทีเหมือนไบโพล่านะ คือเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวไม่เปลี่ยนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไปจะเอายังไงก็ไม่เอาเบื้องบนบอกถึงเวลาละสิ้นปีนะไพ่ใบนี้ข้อดีของมันคือช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตแล้วข้อดีของไพ่ใบนี้ก็คืออะไรไม่ใช่อย่าเสียเวลาเบื้องบนบอกเดี๋ยวฉันจะสร้างสถานการณ์ให้เธอต้องตัดสินใจ โดยที่เธอไม่ต้องเลือกเลยว่าซ้ายหรือขวา เขาจะบีบเราให้ไปตามทางของเขาไพ่ใบนี้ข้อเสียก็คือความรุนแรงความขัดแย้งและการแตกหักเพราะว่าไพ่ฟ้าผ่าหอคอยถล่มอะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวแต่ถ้าใครได้เรียกบรรจุปุบปับสอบแล้วได้ปุบปับสัมภาษณ์แล้วได้ปุบปับอ่ะมันอาจจะจบกับงานที่เก่าไม่สวยแต่ข้อดีก็คือได้ไปผุดไปเกิดได้หลุดพ้นสักทีไม่ต้องมานั่งลังเลใจไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะช่วงนี้จะมีคนเริ่มต้นธุรกิจใหม่งานกลางคืน พริตตี้ พี อาร์ เลขานุการงานกลางคืนทั้งหลายธุรกิจสีเทาไพ่ใบนี้หมายถึงเธอจะเปิดบ่อนเหรอ <laughs> เธอจะเปิดบ่อนเธอจะเป็นเท้าแชร์เธอจะเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินเหรอคืออาจารย์ว่าออนไลน์โดดเด่นเทาๆได้แต่เธอก็ต้องดูด้วยนะว่าถูกกฎหมายหรือเปล่าคือหนึ่งโป๊ะแตกคนเอาไปแฉอีกนี่ค่ะเจ้ามือหวยนี่ค่ะชี้มาทางเธอปุ๊บอ่ะยังไง เข้าใจไหม มันเป็นไพ่วงแตก เธอต้องดูดีๆนะ เดี๋ยวตำรวจจะมาเคาะประตูบ้านนะ ทำอะไรไม่ถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเทาได้ แต่อย่าถึงขั้นผิดกฎหมาย อีกเรื่องนึงคือศีลธรรมและความโลภ มันจะทำให้เราโดนหลอกโดนโกง อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่า มิจฉาชีพก็เยอะ รวยทางรัฐ รวยไวทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อันนี้อาจารย์เตือนเรื่องของการเงินเลยนะ คืออย่าโลภ ได้แล้วถอนนะคะ ได้แล้วถอน ได้แล้วพอ เพราะโชคลาภมากับอะไรเทาๆพวกนี้ แทงบอลก็ได้ เล่นหวยก็ได้ แชร์เชออะไรได้หมด แล้วดวงอุปถัมภ์ แต่บางทีก็เหมือนทุกขลาภนะ คนราศีตุลอะ ได้เงินมาง่ายหมดง่าย ได้เงินมาไวหมดไว แต่ก็ยังโชคดีโชคดีเนาะ คือเงินมาง่าย ถึงแม้ว่ามันหมดไปช่างมัน เพราะอะไร หนึ่ง ครอบครัว สอง บ้าน สาม อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ สี่ รถ อย่างเงี้ย ได้ซ่อมรถนะคะ ได้ปรับปรุงบ้าน อย่างเงี้ย อุปกรณ์ไฟฟ้ามันเสียมันหายก็ต้องซื้อต้องซ่อม ซ่อมรถเลขทะเบียนรถ ซ่อมบ้านเลขทะเบียนบ้าน หรือซ่อมหรือเสียอะไรดูใบเสร็จ มันไม่ได้ว่าเสียอย่างเดียว มันเสียแล้วได้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณนะ แล้วไพ่ใบนี้เซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่น ถึงบอกไงว่าดวงอะไรเทาๆอ่ะโดดเด่น ไปแทงนั่นอันนั้นอันนี้มันได้อ่ะแก แต่แกอย่าโลภนะ ฉันบอกไว้ก่อน เพราะว่าดวงโชคลาภมันเด่น ดวงสีเทามันเด่น ความรัก แกคนโสดอะเสน่ห์แรงนะ ไพ่ไบเซ็กชวลเนี่ยได้ทั้งเพศเดียวกันได้ทั้งเพศตรงข้าม แต่แกระวังโป๊ะแตกคืออะไรรู้ปะ ไปชอบผัวชาวบ้าน ไปชอบเมียชาวบ้าน คนดีๆมีไม่ชอบชอบอะไรท้าทาย ชอบลักกินขโมยกิน ชอบลับลมคมใน คนโสดเตือนไว้ เธอจะเจอคนมีคู่คนมีเจ้าของเข้ามา แล้วบางทีเธอจะโดนจับได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะผัวเขาเราไม่เอา เมียใครเราไม่ยุ่ง อันนี้เตือนนะคะส่วนเรื่องของคนที่มีคู่ แกช่วงเนี้ยราศีตุลเนื้อหอมมาก ลูกสาวจ๋า ขอร้องได้ไหม มีคนเข้าหาเธอเยอะมาก บางคนเข้ามาแบบเอาเงินเอาทองเอาผลประโยชน์มาให้ มาเปย์มาเลี้ยงดู แต่บางทีเธอมีคู่อยู่แล้วไง เธอเข้าใจไหม คืออาจารย์เตือนเรื่องของศีลธรรมนะ ราศีตุล เธอมีลาภอุปถัมภ์เด่น แต่ถ้าแฟนเธอจับได้เธอหัวแตกนะ แฟนเธอจับได้เธอก็บ้านแตกนะ เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องเก็บความลับให้อยู่ด้วย กระเป๋าใบนี้ใครซื้อให้ เอาเงินมาจากไหนใครโอนให้ มันจะมีแบบนี้ แต่เธอจะมีลาภกับอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นนะ เธอระวังอย่าเผลอใจ มันจะมีเรื่องของการนอกกายนอกใจอาจารย์เตือนเธอแบบนี้ก็แล้วกัน ถ้าใครรอดก็ไม่บ้านแตก แต่ถ้าผัวเมียจับได้ก็ระวังให้ดี แต่เธอจะมีลาภกับอะไรพวกนี้ ดวงเดือนนี้เป็นดวงเทาๆ แต่อาจารย์มองว่าได้มากกว่าเสีย แล้วมองว่าเป็นจุดเปลี่ยน เพราะฉะนั้นอย่าให้อารมณ์มาเป็นที่ตั้ง จะเลิกคือเลิก ใครวางแผนจะเลิกกับแฟนอยู่แล้วตัดสินใจเลิกเลยจบตุ้มบ้านแตกไป ไม่ต้องไปลักกินขโมยกินให้มันจับได้ ใครจะเปลี่ยนงานอึดอัดมานานแล้วเจ้านายขี้โกงอ่ะ ใช้งานเหนื่อยงานหนักผลประโยชน์ค่าตอบแทนไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย ออกเลยไม่ต้องมาชี้หน้าด่ากันแล้วลาออก เพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่เป็นจุดเปลี่ยนก็จริง แต่อาจารย์อยากให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ดีกว่าแบบฟ้าผ่าหอคอย เปรี้ยง อยู่ไม่ได้แล้วโว้ยต้องออก อาจารย์อยากให้วางแผนล่วงหน้า เพราะเราดูดวงคือรู้ล่วงหน้า เติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าน้ำค่าไฟบริจาคเลือดบริจาคโลหิต ทำบุญกับโรงพยาบาล สะดวกแบบไหนทำแบบนั้น นับถือพุทธขอพรพระพุทธรูปปางมารวิชัย นับถือจีนพระแม่ กวนอิม กับนับถือแขกพระแม่กาลี ใครไม่สบายใจจะเช็คดวงส่วนตัวทักแชทมาได้ยินดีให้บริการ หรือทักเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ก็ได้ สวัสดีค่ะ